ความวุ่นวายในพม่าหลังอลองพญาสวรรคตนะครับ เมื่อขบวนเสด็จพระเจ้าอลองพญาไปถึงมอตมะ พระองค์ก็สวรรคตในเวลารุ่งอรุณ ในพินัยกรรมของพระองค์นั้นต้องการให้พระโอรสทั้งหมดหกพระองค์ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นครองราชย์ แต่ในที่สุดก็เกิดปัญหาขึ้นมา มังลอกนะครับเป็นพระโอรสองค์โต จึงถูกวางไว้ในตำแหน่งรัชทายาท แต่ก็มีความพยายามที่จะแย่งราชสมบัติโดยเจ้าชายมังระ พระอนุชารอง จนเริ่มที่จะรบรากัน สุดท้ายพระมารดาของทั้งสองพระองค์ก็ได้เสด็จมาไกล่เกลี่ย จึงเลิกแล้วกันไป แต่พระเจ้ามังลอกมองว่ามีแม่ทัพนายกองหลายคนสนับสนุนเจ้าชายมังระ จึงให้นำแม่ทัพสองนายมาประหารชีวิตแบบเชือดไก่ให้ลิงดู ฝ่ายมังค้องนรธา ยอดขุนพลเอกของพระเจ้าอลองพญา ผู้มีผลงานลือลั่นในการระวังหลังในการถอยทัพของอลองพญาจากกรุงศรีอยุธยานั้น ก็กำลังดำเนินทัพอยู่ ท่านเป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้ามังลอก แต่ครั้งรบด้วยกัน เมื่อได้ข่าวมีการประหารชีวิตแม่ทัพทันทีที่ขึ้นครองราชย์ เขาจึงแกล้งเดินทัพช้าๆเพื่อถ่วงเวลา เพราะยังไงก็คงต้องตาย แม้เขาจะไม่เคยสนับสนุนเจ้าชายมังระ แต่ความเป็นปฏิปักษ์มีมานานแล้ว แม้เขาจะเป็นแม่ทัพเอกของอลองพญา แต่เมื่อสิ้นบุญของพระองค์แล้ว ก็คงไม่มีใครคุ้มเงาหัวในที่สุด เขาก็ตัดสินใจก่อกบฏ โดยนำกำลังทั้งหมดที่เขามีไปยึดกรุงอังวะในเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสาม พระเจ้ามังลอกส่งกองทัพนะครับไปล้อมกรุงอังวะ แม้เขาจะมีทหารเพียงแค่หยิบมือ แต่ก็ต้านทานการล้อมได้นานถึง ห้า เดือน เมื่อเสบียงอาหารในอังวะเริ่มขาดแคลน เขาจึงนำทหารส่วนหนึ่งหนีออกจากเมือง จุดมุ่งหมายก็คือเชียงใหม่ แต่เขาก็ถูกยิงโดยปืนคาบศิลาเสียชีวิต จากนั้นก็มีกบฏเกิดขึ้นอีกในสมัยพระเจ้ามังลอก แต่พระองค์ก็ปราบได้โดยนิรโทษกรรมผู้ก่อการทุกคน แล้วหันไปฝักใฝ่พระพุทธศาสนาแทน เป็นพุทธมามกะอย่างแท้จริงในการทำนุบำรุงวัดวาอาราม แต่อาการประชวรของพระองค์ก็เริ่มกำเริบ และก็สวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหก หากพระเจ้ามังลอกไม่ด่วนสวรรคตนะครับ ประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาก็คงจะยาวนานกว่านั้น หน้าประวัติศาสตร์ของชาติไทยก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบ เพราะพระองค์ไม่มีแนวคิดที่จะรุกรานกรุงศรีอยุธยา ในฐานะเมืองที่นับถือพุทธศาสนาด้วยกัน พระเจ้ามังระพระอนุชาขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์คองบองในปีนั้น และด้วยความที่กระหายสงครามอย่างมาก ทรงวางแผนรุกรานกรุงศรีอยุธยาทันทีที่ขึ้นเสวยราชในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหก นะครับ